สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะคะ กับพลังงานความรัก ก็ใกล้จะหมดเดือนสิงหากันแล้วเนาะ กำลังจะเข้าสู่เดือนกันยานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนกันยานี้ เรื่องความรักของแต่ละท่านจะไปในทิศทางไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ตอนนี้ก่อนเนาะว่าแต่ละท่านแต่ละคนสถานการณ์ณช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ เหมือนเดิมนะคะใช้ไพ่ พี่ไพ่นะคะ Oracle นะในการแบบเปิดดูสถานการณ์ณช่วงนี้นะคะ เป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะ ขอ3ใบ Why ทำไม มีคำถามที่มันยังแบบค้างคากันอยู่ในจิตในใจเรื่องอะไรกันเอ่ยนะคะ อาจจะได้กำลัง อาจกำลังจะได้คำตอบในคลิปนี้ก็ได้นะ กำลังอยู่ในเส้นทางของทางเลือกอะไรบางอย่างในเรื่องของทิศทางของความรัก มันมีคำถามในหัวเยอะค่ะ ตอนนี้ว่าทำไมจะยังไงดี อะไรยังไงดี ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ กำลังจะอยู่ในเส้นทางของการเลือก เดี๋ยวเราค่อยมาขยายกันเนาะว่าเจอกันความ เดี๋ยวเอ็มขอขยายนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าเจอความรักแบบไหนกันมา โอ้ นะคะ ให้เห็นว่า อยู่ในสถานการณ์ของความโดดเดี่ยว ผิดหวัง เหมือนมีคำถามในใจในหัวมากมายค่ะ ว่าทำไมเราต้องมา อยู่กับสถานการณ์แบบนี้ ทำไมถึงไม่สมหวังกับสิ่งที่เราต้องการ อยู่ในทิศทางของความเลือก อยู่ในทิศทางของการเลือกเส้นทางอะไรบางอย่างให้กับชีวิตตัวเอง มันก่อนหน้านี้น่าจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นอะไรบางอย่างในทิศทางในเรื่องของความรักนะคะ ตอนนี้นะที่เห็นสถานการณ์ที่คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ มีคำถามในหัวตลอดเวลาเลยว่าทำไมเราถึงต้องเจอคนแบบนี้ ทำไมเราถึง ไปในทิศทางความรักที่ไม่เป็นไปดั่งที่เราต้องการสักที ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีการที่เราค่อนข้างจะ เลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราแล้ว แต่มันก็ยังให้เกิดรู้สึกความโดดเดี่ยว ความผิดหวัง การมีใครสักคนหนึ่งก็เหมือนไม่มี หรือแม้กระทั่งมันรู้สึกต้องเดินด้วยตัวเอง ทำอะไรด้วยตัวคนเดียว มันโหยหา ให้เห็นว่าหลายๆคนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะ อ่ะ เราขอดูพลังงานตัวตนหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะว่าเดือนกันยาจะเป็นแบบไปในทิศทางไหนกันนะคะ แต่ว่าให้เห็นณปัจจุบันเนี้ย มีคำถามมากมายในหัวเลยเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ ยังไม่ได้เจอคนที่ หรือต่อให้เจอคนที่ใช่ก็เป็นไปไม่ได้ ต่อให้เป็นไปได้ก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ แล้วก็มีความถามในหัวตลอดเวลาว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต เดี๋ยววันนี้อาจจะได้กุญแจอะไรบางอย่างก็ได้ในคลิปนี้วันนี้นะคะ อ่ะขอดู เอ็มขอดูหน่อยพลังงานตัวตนของแต่ละท่านหน่อยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ขอ4ใบนะคะ พยายามปรับสมดุล balance อารมณ์มากๆเลยช่วงนี้นะคะ พยายามอยู่ในจุดของการ balance เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะ เอาจริงๆ บุคลิกภาพดีมีเสน่ห์นะคะ แต่รู้สึกโดดเดี่ยวอะแล้วก็หลายๆคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้ ช่วงที่ผ่านมาหรือณเวลาตอนนี้นะ ให้เห็นว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะกระเพาะลำไส้ ชาปลายมือปลายเท้านะ เส้นประสาทที่7นะคะ ถ้ายังไงก็ลองไปหาหมอดูแล้วกันนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของลำไส้ด้วย บางครั้งท้องเสีย บางครั้งท้องผูกนะคะ รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนตัวคนเดียวไม่มีใครที่จะเข้าใจเลย แต่เป็นผู้ให้เป็นผู้ให้ผู้อื่นเสมอๆ คอยให้ความรู้สึกดีๆ คอยเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นเสมอ แต่กับตัวเราเองอ่ะกลับไม่ได้รับ นะคะ ให้เห็นเป็นแบบนี้นะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ พลังงานเป็นไงเป็นคนจิตใจดีจริงๆนะคะ เป็นผู้ให้มีพลังงานของความเป็นแม่ มีความเมตตากรุณา ใจดีเกินไป ต้องบอกแบบนี้ก่อน ถ้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงจะต้องผิดหวังกับความรักเสมอๆ อยู่ในทิศทางที่แม้กระทั่งบางครั้งเรารู้สึกเราเลือกคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราแล้วนะ ก็ผลสุดท้ายก็ยังต้องรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ยังเป็นไปไม่ได้ หรือต้องจบกับสถานการณ์ในเรื่องของความรักทิศทางเรื่องความรักไป คุณใจดีเกินไปค่ะ คุณเลยถูกด้อยค่า ถ้าดูจากพลังงานตัวตนของคุณนะ คุณเป็นคนใจดี คุณให้ผู้อื่นเสมอเสมอคุณให้ผู้อื่นเสมอค่ะ คุณมีความหวังดีให้กับผู้อื่น ใครขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณ คุณมักจะให้เสมอ แต่ถ้าคุณขอความช่วยเหลืออะไรจากใคร คุณไม่ได้รับ ให้เห็นเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ นะคะ อย่างที่บอกเนาะ แต่เป็นคนที่แบบมีเซนส์สัญชาตญาณดีนะ เป็นคนเข้าอกเข้าใจผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากๆ มีจิตใจที่มีเมตตากรุณาสูง ต้องบอกแบบนี้ ข้อเสียของคุณคือใจดีเกินไป ช่วยเหลือผู้อื่นได้โดยที่บางทีตัวเองอ่ะ บางครั้งมีความไม่พร้อม ตัวเองยังไม่พร้อมเลยด้วยซ้ำแต่ก็พอเวลาเห็นใครเดือดร้อนก็อดที่จะช่วยเหลือไม่ได้ แต่เวลาไปขอความช่วยเหลือจากใคร ก็ไม่มีใครที่จะหยิบยื่น ความช่วยเหลือให้กับคุณ ถูกปฏิเสธมานับครั้งไม่ถ้วน ยืนด้วยตัวคนเดียวด้วยขาของตัวเอง แต่แม้กระทั่งคนที่ปฏิเสธคุณหรือคนที่ทำร้ายคุณ พอเขามาขอความช่วยเหลือทีไรก็อดไม่ได้ที่จะให้ความช่วยเหลือเขาไป ให้เห็นเป็นแบบนี้นะพลังงานของคุณนะ เห็นไหมคะดีเกินไปก็นะต้องดีแบบมีขอบเขตนะคะ คนเราต้องดีแบบมีขอบเขตเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อย ว่าแล้วเดือนกันยาเนี้ย ในเรื่องทิศทางของความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างมีอะไรที่จะเข้ามาให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวจิตหัวใจบ้างไหมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะเอ็มขอ5ใบนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะเดือนกันยาเป็นอย่างไร มีเกณฑ์จะมีชายหนุ่มรูปงามขี่ม้าขาวเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆวนกลับมาได้นะ อาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะคนที่คุณเคยรู้จัก คนที่ เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจไปคนที่เคยทำให้คุณเกิดคำถามในใจ ว่าทำไมคนคนนี้มีเกณฑ์ว่าจะวนกลับมา แต่ระมัดระวังให้ดีหน่อยนะคนคนนี้การกลับมามีอะไรที่ ยังมีอะไรที่แอบแฝงอยู่ปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเงินของความมั่นคงก่อนหน้านี้ถ้า คุณไปคบใครมาหรือว่ามีเรื่องของการให้คุณจะต้องช่วยเหลือ นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ตามหรือในเรื่องของความมั่นคงอะไรบางอย่างก็ตาม คุณน่าจะเป็นคนที่อย่างที่บอกค่ะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตามากๆคุณอาจจะเป็นคนที่มีความพร้อมแล้ว มีความพร้อมมากๆเลยมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นแต่ก็อย่างที่บอกค่ะตัวตนคุณมันขึ้นเป็น5เหรียญน่ะบางครั้งคุณก็ขาดแคลนนะไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ขาดแคลนแต่ว่าเวลาใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็ยังจะหยิบยื่นความช่วยเหลือเหล่านั้นนะให้เขาเพราะฉะนั้นน่ะระวัง ความรักมีเกณฑ์คนเก่าๆวนกลับมาเราการกลับมาเนี่ยต้องดูให้ดีๆถ้าใครมาขอให้คุณช่วยเรื่องการเงินเนี่ยปฏิเสธได้ปฏิเสธเลยนะ ขออีกหนึ่งใบ กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไปในทางที่ดีขึ้นไหมเอ่ย โอเคค่ะใต้สำรับเป็น Strength ราชาดาบขึ้นมา แสดงว่าคนคนนี้กลับมา เหมือนคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ นะคะ เรียนรู้จากความผิดหวังเรียนรู้จากคำถามที่มันขึ้นมาในหัวคุณตลอด อยู่ในเส้นทางทางเลือกอะไรบางอย่างที่เหมือนคุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน การกลับมาของคนคนนี้มองว่ารอบนี้จะทำอะไรคุณไม่ได้นะในเดือนกันยานี้นะคะ คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณมีการเปลี่ยนแปลงคุณมีการปรับสมดุลพัฒนาตัวเองอะไรบางอย่างมากขึ้น มีความนิ่งมากขึ้น นะคะแต่ก็ถามว่ายังมีเมตตาอยู่ไหมยังคงมีเมตตาอยู่แต่ใช้สติปัญญาใช้ความแข็งแกร่งอะไรบางอย่างที่คุณไปเจอมานะ ขอดูอีกนะคะพลังงานความรักในช่วงเดือนกันยาเป็นอย่างไร แต่ถามว่าคุณยังรู้สึกกับคนคนนี้อยู่ไหมคุณรู้สึกนะคุณยังกอดเก็บคุณยังรู้สึก อะไรบางอย่างมันมีการของเรื่องของการยังไม่ปล่อยกันนะคะ มีเกณฑ์คนคนนี้จะเข้ามาเร็วๆนี้นะ แต่การเข้ามาของคนคนนี้เห็นไหมคะเดวิลขึ้นมาตรงกับ7ดาบเลย แล้ววนคนนี้เดี๋ยวจะวนกลับมาเร็วด้วยนะมันมีการยึดติดกันอะไรบางอย่าง คนนี้เข้ามาเราคิดไม่ซื่อนะคะบอกไว้ก่อนนะ ถ้าไม่ใช่คนรักเก่านะคะถ้าไม่ใช่คนรักเก่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักเคยวนเวียนเคยแบบ เคยได้เห็นกันผ่านหน้าผ่านตากันมาบ้างนะแต่ทีนี้มีสี่เหรียญขยายขึ้น อัศวินถือถ้วยเอ็มมองว่าเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วนะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคบอยู่ก็ได้ด้วยนะคะแต่การมาของคนคนนี้ไม่ซื่อนะ เขา มีเกณฑ์ว่า เขาคิดอะไรไม่ดีกับคุณอะ คิดไม่ดี ทำอะไรไม่ดี ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว เดือนกันยามีเกณฑ์ว่าคนลักษณะแบบนี้ อาจจะมีคำถามว่ามาทำไม นะคะมาทำไมก่อน ว้าว The Sun ขึ้นมา ขออีกใบค่ะ เอ็มมองแบบนี้นะ ถ้า มีในเรื่องของการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินก่อนหน้านี้ให้ระมัดระวังว่าคนคนนี้อาจจะมาแบบให้คุณต้อง ขอให้คุณต้องมาหยิบยื่นในการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอะไรบางอย่าง คุณค่อนข้างจะมีสังคม community อะไรของคุณค่อนข้างที่จะแบบ คุณค่อนข้างจะเป็นคนมีความโดดเด่นมีความมั่นคงพอสมควรนะเอ็มบอกแบบนี้นะคะเขาน่าจะมาหวังผลประโยชน์อะไรจากความโดดเด่นของคุณจากสังคมของคุณ จากความเด่นความสามารถอะไรบางอย่างของคุณนะคะ หนึ่งในเรื่องของเงินหนึ่งในเรื่องของความสามารถนะคะอาจจะมาแบบอยากจะมาใช้ความสามารถอะไรบางอย่างของคุณไปช่วยเขา ก็ได้ด้วยนะคะ หรือช่วงนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์ลำบากอะไรบางอย่างแล้วก็ เนาะ อ่ะเอ็มขอดูพลังงานคนนี้อีกสัก3ใบนะคะ ให้เห็นเป็นทิศทางนั้นนะ เหมือนอยากจะเข้ามาให้คุณช่วยเหลือ อะไรเลยอะมองว่าเดี๋ยวจะเข้ามาให้คุณช่วยเหลือนะคะ ไม่โอเคเลย เจอพลังงานแบบนี้ ฉันก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ ฉันก็โดดเดี่ยวอยู่แล้วนะ เธอยังจะมาหวังพึ่งฉันอีกเหรอ <laughs> เดือนกันยาให้เห็นพลังงานประมาณนี้นะคะ ที่จะเข้ามานะ เดี๋ยวเอมขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมอีกสัก5ใบดีกว่า นะคะไพ่อยากแนะนำไพ่อยากเตือนไพ่อยากบอกอะไร ขอ5ใบนะคะสำหรับพลังงานความรักในช่วงเดือนกันยา เพื่อมันจะแบบให้เห็นอะไรที่มันสว่างไสวบ้างอะไรแบบนี้นะคะ หรือมีอะไรจะต้องเตือนต้องบอกกัน แต่ค่อนข้างเมื่อกี้ค่อนข้างจะให้เห็นชัดแล้วนะ ค่อนข้างจะมาเตือนให้เห็นชัดนะคะ ว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆวนกลับมา คิดไม่ค่อยซื่อนะ บอกเลย ให้คุณใจเย็นๆนะ ให้คุณดูดีๆนะคะ อย่าใจร้อน อย่ารีบร้อนในการตัดสินใจ ให้ใจเย็นๆ หรือกำลังจะได้เคลียร์อะไรบางอย่าง การกลับมาของคนคนนี้ มาเพื่อให้คุณได้เคลียร์อะไรบางอย่างหรือเปล่า อะไรที่มันอึดอัดอยู่ในใจ อะไรที่มันค้างคากันมานาน เหมือนคุณจะตั้งขอบเขต คุณจะมีขอบเขต ขอดูต่อนะคะ 5ใบ โอเค เอ็มมองแบบนี้นะคะ การเข้ามารอบนี้ของคนคนนี้ถ้าคุณมีคำถามว่า เอ๊ะ คนนี้เขากลับมาทำไม มีอะไรเหมือน วันนี้ถ้าใครสำหรับใครหลายๆคนที่ได้มาฟังคลิปนี้เนี่ยวันนี้ เหมือนคุณจะได้คำตอบอะไรบางอย่างไปกับคนคนนี้ที่การกลับเข้ามา หนึ่ง เขากลับการกลับเข้ามาของเขา เพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างในตัวคุณ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถ ในเรื่องของเงินทองก็ตาม คุณมีผลประโยชน์อะไรบางอย่าง แต่มองว่าตัวคุณเองอะ มีความชัดเจน คุณอะเป็นคนจิตใจดีนะ พอพื้นฐานให้เห็นว่าคุณอะเป็นคนจิตใจดี หรือแม้กระทั่งคนเนี้ย เอาจริงๆอะพอถึงเวลาเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณอะเอ็มมองว่าคุณก็ให้ความช่วยเหลือเขานะคะ แต่การช่วยเหลือของคุณอะเหมือนคุณจะมีขอบเขตมากขึ้น เหมือนคุณจะมีขอบเขตอะไรบางอย่าง มากขึ้น ดูความเป็นไปได้ ดูความแบบเหมาะสมและสมควรนะคะ แต่ยังไงก็ต้องให้ระวังนะ เพราะว่าเป็นพลังงานเดวิลและเจ็ดดาบ คนแบบนี้น่ากลัวนะ เอ็มขออีกสัก3ใบแล้วกันค่ะ ในความรักเดือนกันยา มีเกณฑ์ว่าจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะ มีเกณฑ์ว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ เข้ามาแบบกระทันหันด้วยนะ The Tower ขึ้นมา แต่การเข้ามาของคนคนนี้เหมือนอาจจะทำให้คุณยังคิดมากคิดเยอะด้วยประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาที่คุณไปเจอความโดดเดี่ยวอะไรต่างๆนานาที่คุณต้องไปเจอมานะคะ การเข้ามาอาจจะยังเป็นอยู่ในรูปแบบของทางเลือกตัวเลือกอยู่ได้ด้วยนะ ยังให้เห็นในทิศทางของเดือนกันยานี้สำหรับหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะต้องเลือกดีๆต้องดูให้ดีๆแล้วก็คนเก่าต้องระมัดระวัง นะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะมองไม่เห็นเลยว่าเนื้อแท้เขาเป็นยังไงอะค่ะ แต่มองว่าเดี๋ยวคุณอาจคนที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้เหมือนจะได้พอฟังแล้วอะเหมือนจะได้กุญแจอะไรบางอย่างไปตกผลึกแล้วมองเห็นเหมือนคุณจะไปมองเห็นให้มันลึกขึ้นนะคะกับคนคนนี้ ว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ย การที่คุณและเขาก่อนหน้านี้เคยได้คบกันหรือมีปฏิสัมพันธ์อะไรกันก็ตามเขาเข้ามาเพื่ออะไร เหมือนคุณจะมองเห็น นะคะแต่ก็อย่างที่บอกแหละคุณเป็นคนใจดีขอความช่วยเหลืออะไรคุณก็ให้อีก ก็ขอแต่ว่ามองว่ารอบนี้จะมีขอบเขตอะไรบางอย่างมากขึ้นกว่าเดิม นะ เดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำ นะคะเดือนกันยายนนี้ก็ยังดูเหนื่อยๆอยู่นะในเรื่องของความรักนะคะ ขอคำแนะนำจากพี่ไพ่ หน่อยอีกสัก3ใบนะคะ เหมือนเดือนกันยามาเตือนกันเลยอะว้าวความสุขจะเกิดขึ้นเอ็มมองแบบนี้ค่ะแสดงว่าการกลับเข้ามาของคนคนนี้เพื่อจะมาเคลียร์อะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะ เพราะมันมีก่อนหน้านี้มันมีไพ่ของสี่เหรียญขึ้นมาใช่ไหมคะเหมือนคุณยังมีความยึดติดยังมีความคิดถึงยังมีความนึกถึงยังมีความหวงแหนเขาอะไรบางอย่างอยู่แต่การกลับเข้ามาในรอบนี้เหมือนจะทำให้คุณเราไม่มี The Sun เข้ามาเมื่อกี้ใช่ไหมคะเหมือนทำจะมีอะไรบางอย่างให้คุณได้เห็น เนื้อแท้ของเขามากขึ้นให้เห็นแบบกระจ่างชัดว่าจริงๆเนื้อแท้เขาเป็นยังไง เขาเข้ามาแล้วเขาเป็นยังไง นะคะรอบนี้แหละเดือนกันยานี้แหละจะได้เห็นกันแล้วนะคะแล้วบอกเลยถ้าคุณปลดล็อกได้เมื่อไหร่อ่ะคุณจะมีความสุขมากๆ เหมือนตอนนี้ทุกวันนี้คุณสุขแต่ยังสุดแต่ยังไม่สุด <laughs> เพราะว่ามันเหมือนเรื่องราวของคนคนนี้มันยังค้างคาอยู่ในความคิดของคุณ แต่เอ็มมั่นใจนะคะดูตามหน้าไพ่เมื่อกี้มันมี The Sun เกิดขึ้นเนาะเราให้เห็นถึงความเป็น Strength ขยาย ที่ Temperance เหมือนคุณปรับพลังงานอะไรของคุณบางอย่างคุณพัฒนาทางด้านจิตใจภาวะอารมณ์ balance ความรู้สึกมันมีความแข็งแกร่งมันมีเรื่องของสติปัญญาเข้ามาในตัวของคุณมี The Sun เข้ามาให้เห็นว่าคุณจะกระจ่างชัดคุณจะเห็นชัดว่าจริงๆแล้วเบื้องลึกคนคนนี้เป็นคนอย่างไร เหมือนแบบว่าเพื่อกลับเข้ามาให้คุณได้เคลียร์ตัวคุณเองอะค่ะImagine เหมือนเป็นอะไรบางอย่างที่สำหรับคนคนนี้ที่คุณการเข้ามาของคนคนนี้ เพื่อเป็นการเรียนรู้ ในลักษณะของคนอีกรูปแบบหนึ่ง ในทิศทางของเรื่องของความรักนะคะ ในอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณจะต้องไปเรียนรู้นะคะ เพื่อวันหนึ่งอะค่ะ เพื่อคุณจะได้ต้องไปเจอคู่ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ แต่มองว่าเดือนกันยานี้คู่ของคุณยังไม่มานะ คู่จริงๆของคุณยังไม่มา มีเกณฑ์เป็นคนเก่าที่เคยทำอะไรกับคุณไม่ดีไว้ การกลับมาของคนคนนี้จะทำให้คุณได้เห็นเนื้อแท้ ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาเป็นคนยังไง เอารัดเอาเปรียบคุณแบบไหน แต่เอ็มมองแบบนี้ว่าต่อให้เขาเข้ามาค่ะ ต่อให้เขาจะเอาเปรียบ หรือเขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณอะเอ็มมองว่าด้วยพื้นดวงด้วยพื้นฐานที่เป็นตัวตนของคุณอะคุณเป็นคนใจดี เอ็มมองว่าคุณจะช่วยเหลือเขา แต่การช่วยเหลือของคุณอะ มันจะไปในทิศทางที่เหมือนรู้แล้วว่าจะต้องช่วยแบบไหน เพื่อไม่ให้ตัวเราเดือดร้อน หรือช่วยเท่าไหนที่เราจะไม่บั่นทอนไม่ลดคุณค่าตัวตนของเราลงไป แต่ก็ยังมองว่าคุณก็ยังช่วยอยู่ <laughs> แต่จะไม่บั่นทอนแล้วก็ไม่ลดคุณค่าของตัวคุณลงไป นะคะ การกลับเข้ามาของคนคนนี้ มันยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังอย่างที่บอกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันยังค้างคาคุณอยู่ ยังค้างคาในใจ กลับมาเพื่อให้คุณได้เคลียร์ใจของตัวคุณเอง เป็นประมาณนี้นะคะ จะได้ปลดล็อกเนาะแล้วก็อีกหน่อยจะได้เจอพลังงานที่ดีที่ใช่เข้ามาในชีวิตสักทีนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เสียสละเวลากันเข้ามานะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจ ฝากสนับสนุนช่องเอมกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ขอให้เจอรักที่ดี รักที่ใช่ รักที่ถูกใจ รักที่ถูกต้องนะคะ อบอุ่นหัวใจนะคะ ในเรื่องของความรักนะ วันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ